อา
เฮ้ย่ อันนี้โง่เลยนะ
เออพอไปทักโง่เลยนะออก
ดูโง่เลยนะดูโง่เลยนะอันนี้
ไม่ออกเซอร์ซ่าเลยนะ
เออเมื่อกี้
ผมขนาดผมดูแค่สองอันสามอันสุดท้าย
ไม่ตากูยังเหลือกไม่ครบเลย
ไอ้เหี้ย
เอ
ยกเอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย
เออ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 
กวนตีนหรือเปล่า
อะไรกูตีเรื่องอะไร
รู้อะไรถูก
เอาคนหน้านะ
อ้าวยกแล้วนะนับเลยนับนับ
ตอบตอบ ห้า สี่
ฮะ กูนี่เข้าทั้ง
ปากปากปาก
เหลือสองคะแนน เราเป็นแชมป์ไหม
มึงสงสัยเนี่ยกูสองคนน่าจะสงสัยมึงกับมันแล้วเออมึงรู้กันแน่เดี๋ยวนะ
สวัสดีฮะ ก็
ฟรีฟอร์มฟรีฟอร์มหลับหลับ
วันนี้นะล้มบอลของเรานะครับมีแขกรับเชิญนะฮะ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ใช่
ชื่อดำยูทูบเบอร์ชื่อดำ
ชื่อดังชื่อดัง
ไม่ผมต้องบอกว่าช่องฟุตบอล ตอนนี้มันมีคนทำเยอะแต่เนี่ยเป็นคนที่หนึ่งขยัน
อืม
สมเร็จนะ
อืม
อ่าตอนนี้กี่ sub นะฮะ
ตอนนี้ประมาณสองแสน
สองแสนแล้ว
โอ้ไวมากกี่ปี
นะ ผมดูเขาตลอด
สองปี
สามประมาณสามปี
โอ้
ไวมากนะจริง
ไว
อืม
ไวโพสเพชรพันธ์เลย
ใช่ไปพดเพชรตะพืชเฮ้
เฮ้ย ไวพัดเพชรสุพรรณเฮ้ย
เฮ้
ไวพัดเพชรสุพรรณ
เฮ้ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เอ๊ะ อร่อยละอร่อยละเออนี่
<laughs>
อ้าววันนี้เจ๊ดำมานะครับเราจะมาวัดเขาเรียกกึ๋นของเรื่องฟุตบอลกัน
เย้
กลืนเลยเหรอเฮียถ้าไม่ตอบไม่ได้คือโง่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่วัดกึ๋นกึ๋นเนี่ยมันคือความว่องไวความฉลาด
อย่าไป ไปพูดกันสิเออเดี๋ยวเขาอุตส่าห์หาทางออกให้เราว่าเออความว่องไวความอะไรไป
เออ
เออ
ออกทางโง่ซะ
เออถูกป่ะ
ว่องไวดีกว่าไปกลืน
แล้วเออ
เออ
น่ะ
อืม
แต่ว่า
ก็กึ๋นกึ๋นกึ๋นเนี่ยมันคือไหวพริบไหวมันเหนียวเหนียวเหนียวหน่อย
มึงกินปะกินปะ
มันก็ดีมันก็สู้ลิ้นดีมันอะไรวะเนี่ย
อ่ะแต่วันนี้นะฮะก่อนที่จะไปเล่นเกมกัน
อืม
ต้องยังไง
เสื้อโอ้
จ้า
นี่
โห
นี่
เจ๊ดำ
เจ๊ดำ X Cube Boy นี่
เอ็กคิวบอย ฝากไว้ด้วย
พี่แว่นพี่แว่น
เออพี่แวนอันนี้อันนี้ดีไซน์สีอะไรเองเลือกเองหมด
ใช่ใช่ใช่
เจ๊คนเลือกเอง
ใช่ใช่เลือกเองหมดทุกอย่างใช่
เป็น
มันมี pattern มาอยู่แล้วไหมหรือว่า
เขามี pattern เป็นเป็นแจ็คเก็ตมาให้แล้วเราก็ออกแบบไป
ครับ
อ่า
แล้วก็ไป co กับดีไซเนอร์ของเขาแต่ดีไซเนอร์เขาเก่งมากนะคือเรา
อะไรเขามีดีไซเนอร์
คือเราบอกเขาไปเขาทำตามที่เราต้องการเพราะเราไม่มีสมองเรื่องการออกแบบหรอก
เขาเป็นสาย สายเกมสายอะไรอย่างงี้นะ
เออแล้วนี่คืออะไรครับหมาแมว
อืม นี่หมาไอ้วัวหมาหมาเจ๊
ไอ้วัวไอ้วัวเขามีไอ้วัวไอ้ไอ้วัว
อ๋อเหรอ อ๋อไอ้วัว
อ่า
นี่ไอ้วัวกวนตีน
นึกออก
ใช่ใช่แล้วก็นี่แมวชื่อบีเกิลแมวพี่ว่านเขา
อ่า
ก็มา co กัน
จอยกัน
อ่
อ่ามาจอยกันมาจอยกันก็
อ๋อ
า
เนี่ยถ้าถ้าสวยก็ขายดีเสื้อ
ไม่เออถ้าถ้าเสื้อสวยมันขายดีอยู่แล้วไงเออ
ถ้า ใช่ ถ้าจะสั่งสั่งที่ไหน
เออ
จะสั่งก็สั่งที่ คิวบอย ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ได้เลยเป็นเว็บไซต์เข้าไปสั่งแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า
อืม
pre-order รอบแรกปิดไปแล้วเพราะว่า
โอ้
อ๋อว่าคน
สั่ง
เต็มเหรอ
สั่งเยอะเหรอ
ใช่เพราะว่าโอ้โห limited เลย มุ่งจะขายเสื้ออย่างเดียวเลย มุ่งจะขายของอย่างเดียวเลยกูเนี่ย
อ้าวก็ฝากไว้นะฮะใครอยากได้ถ้าเสื้อสวย
เออ
เออ
ขายดีอยู่แล้วนะฮะอ่ะเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ใช่ถ้าเสื้อมันสวยขายดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ครับผม
มึงไม่เว้นช่องให้กูแก้ไขอะไรเลยไปเลยทิ้งกูไปเลยเงี้ย
ไปเลย เอาที่ไหนที่ไหนบอกอีกทีพี่
คิวบอยดอท
คิวบอย
ไอ เอ็น ดอท ที เอชฝากไว้ด้วย
เออ
ครับผม
ฝากไว้ด้วย
มีแถมสับปะรดด้วยป่ะครับ
ไม่ไม่ <laughs> นี่ไม่ได้อันนี้ของ
ไอ้เหี้ยก็
เอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหม
ประจำตัว เคยเอาออกแล้ว
ไม่ไง
ใจคอบ่ดี
มันเหมือนปห้อยพระ
โอ้
หลวงพ่อรถ
ไม่ได้ฉีด
อ้าววันนี้ไงเล่นเกมอะไร
เออ
วันนี้ Football Quiz มีอยู่สามเกมครับเหมือนเดิมใครได้คะแนนน้อยที่สุดโดนลงโทษ
อืม โอเค
รวมสามเกมถูกไหมฮะ
ใช่รวมสามเกมรวมสามเกม
โลสามเกมโอเค
และทุกทุกข้อนี่คือข้อละคะแนนใช่ไหม
ลงโทษทีเดียว ข้อละคะแนนครับ
ไม่มีแปลกๆว่าเอ้ยทายกันไปข้อ
อย่าเพิ่งนะ
ไม่มีไม่มี
ละคะแนนไปข้อสุดท้ายล้มบอลได้คนละแปดคะแนนไม่เอานะ
สมเอ่อ
อันนี้คือ <laughs> ใช่
คือก็มีโอกาสน้อย
กูกักไว้ก่อนเลยนะกู
ไม่แน่อันนี้ไม่แน่
กูบอกไว้ก่อนเลยนะ
เราไม่รู้ไอ้นี่
เกมแรกเกมแรกเกมแรกนี่คือใครคิดว่าตอบถูกยกมือแล้วก็ตอบก่อนเลย
ไอ้เหี้ย แล้วถ้ายกปุ๊บแล้วผิด
ยกมือแล้วตอบเลยเหรอ
ถ้าผิดอีกสองคนได้ตอบคนแรกที่ตอบผิดก็หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์เลยโอ
แล้วถ้าถ้าถูกผิดไปหมดเลย
้
ก็
ก็วนไปจากคนแรกใหม่
วนรอบใหม่
อืม
โอเคนะ
โอเค
ยกมือแล้วตอบได้เลยใช่ไหมไม่ต้องรอสัญญาณจากคุณใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ต้องรอครับถ้ามั่นใจตอบได้
โอเค
นี้หรือยกนี้ได้ไหม
เลย
ยกอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย
แต่ก็คือนะว่าเกมไม่สนุกแล้วสนุกตรงยกมือเลยแหละ
<laughs>
เออ
อ่าพร้อมนะครับเกมแรกชื่อว่าเกมจากโลโก้เหล่านี้นักเตะคนนี้คือใคร
เออ อ่า
พร้อมนะครับคนแรกครับ อ
เฮ้ย
ค่ริสเตียนเอริกเซน
าพี่ดำพี่ดำพี่ดำก่อน
คริสเตียนเอริกเซน เดอะบาลานซ์
เชี่ยเอ้ยไม่ทัน
ใช่
ถูกต้อ
เฮ้ยผมมันยาวอ่ะ
ง บ้าเงา
เขาเขาไม่ให้ดูเงาเขาให้ดูโลโก้
มั่วๆไปโธ่
อันนี้โง่เลยนะเนี่ยเออผมยาวนี่ดูโง่เลยนะดูโง่เลยนะอันนี้
เออเขาไปทักโง่เลยนะออกออกไม่ออกเซอร์ซ่าเลยนะ
เออเมื่อกี้ดู
ผมจะตอบอยู่แล้วเมื่อกี้ผมจะยกอยู่แล้วจะดำมายกก่อน
อืมคุณยกแล้วแต่คุณไม่ทัน
ผม
คุณยกแล้วนี่ยกก่อนแต่คุณรู้ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่แต่กูยกก่อน
ใช่
รู้
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
ผมไม่เอาไม่
เออ
ใช่ใช่ใช่
รีบรีบรีบภาพต่อไปครับภาพที่สอง้
ได
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
ยังไม่ทันได้ดู
คา คาริดูคูลิบาลี
เอ้ยเอ้ย
ไม่ถูกถูก
ไอ้
ถูกต้องสองแล้ว
ให้ได้ดูสโมสรก่อน
ไอดีแป๊บนึงแป๊บนึง เตรียมกันมาเอาดีๆไม่กระทืบกันเลยนะในการหน้าโต๊ะไง
แป๊บนึงนะ ลูกน้องมึง เพื่อนมึงเลยเนี่ยเออกูเป็นคนอื่น
ไอ้ไม่ไอ้นี่เดี๋ยวนี้มันชอบหักหลังไง
อะไร
ไอ้นี่ชอบใช้เราลงโทษ ไว้ใจไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ได้ดูสโมสรยกซะแล้ว
ภาพที่สามครับ
เฮ้ยไม่เฉลยกันเหรอ
อ่าเฉลย
อ่าโอเคเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวคนรู้กันเนี่ยคุณเนี่ยคุณเนี่ยคุณไปอย่างเงี้ยคุณหนุ่ยแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็ดูไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้เอาละเฮ้ยไม่เฉลยก่อนเหรอ
เออ คนรู้ว่าเขาเฉลยไม่บอกเขาเฉลยด้วยคืออะไร
แม่งรู้กันละเจ๊
อะไรเหรอ
พร้อมครับภาพที่สามนะ
ไอ้ไม่ทันได้ดูเลย
ไปครับ โอ้โห
อเลซิสซานเชส
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถามจริง คิดทันไหมเนี่ย
ยังไม่ทันได้ดูสโมสรเลยหน่วยเขายกแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่
ยังไม่ได้ได้เลย
คุณผู้ชมครับ ผมว่าแม่งกลิ่นไม่ค่อยดี
เออไม่กินไม่ดี
ไม่มีอะไรทุกอย่าง
เฮ้ย
มันยังไม่ทันได้ดูเลยนะ
เฉลยครับถูกต้อ
เย
งสามแล้ว
เหี้ย
้
สามแล้ว
ต้องเฉลยแล้วมั้ง เปิดมาเฉลยอ่ะ โอ้
เออซานเชสซานเชส
ขนาดผมดูแค่สองอันสามอันสุดท้ายเองใช่ไหม
ไม่ตากูยังเหลือกไม่ครบเลย
ไอ้เหี้ย
ยกแล้ว
คุณ คุณอย่าไปดูครบคุณดูบางอันเนี่ยอย่างเจ๊ดูแมนยูเนี่ยเรารู้แล้วแมนยูออกไปอินเตอร์ไปมาร์เซยคือใคร
อ่
เออ
ไม่ต้องไปดูที่
า
เอาแล้ว
เหลือเลย
เทคนิคก็มีเทคนิค
ไม่ไม่ใช่เอาแล้วดูพวกกูโง่อีกแล้ว
ผมจะตอบดามี่แล้วตอนแรก
ไอ้เหี้ยดาเมียนไปหมักเซย
ไม่ไปอินเตอร์
แต่ถ้าปีหน้าไปมาร์เซยถูกเฉยอันนี้
เหี้ยอะไรวะ
ภาพที่สี่ เดี๋ยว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 เมื่อ
อ่าคุณต๊อบก่อนดิคุณต๊อบยกก่อน
เฮ้ยยกเหรอ
กูอะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นยึกไง
ไม่ไม่มันไม่ได้ยก
เออกูไม่ได้ยกนี่
ไม่ได้ยกไม่ได้ยก
สรุปคือพี่ดำคนแรก
เออ
อ่าโอเค อ่า
เฮ้ยหมดเวลานะอ่า
พี่บ่าวพี่บ่าวเกษมวิโรจน์
อ่า
ใช่เหรอ
ใส่ดิอ่ะ
ถูกต้อง อะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นจะยกแล้วทำไมลังเลอะไร
เออก็ที่ที่ที่ช้าไปเพราะเห็นคุณยกไง
แม่งยึกแม่งยึกแม่งยึก
ยึกคือ
คุณยึกเป็นคิดว่าใคร
มัน มันยังไม่ออกไง
เออ
แต่มันอยากยก
แต่จะยกก่อนนะ
อ๋อคือคุณอั้นไว้คือมันจะปิดจะปิดออกมาแล้วแต่คุณอั้น
ผมก็รู้วันนี้
ผม
ไว้ก่อน
ช้าช้า
ก็ไอ้เหี้ยเอ้ย
ช้า
อืม
เกมนี้ภาพสุดท้ายแล้วนะ
เออทำแม่เลย
ถ้าสมมติศูนย์เท่ากันเนี่ย
ไปท้อใจแล้วเลย
ศูนย์เท่ากันคือแปลงคนละครั้งเลยนะ ภาพสุดท้ายครับ
นี่นี่
รีซอร์ก่อน
อือหื
นี่
อชัดเลยทั้งนี้
นึกไม่ออกไอ้สัตว์นะ
ห้าสี่ สาม สอง
เฮ้ยเฮ้ยมากิตยามากิตยา
หนึ่ง
ตาหน้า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 ตาตาเฮ้ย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 
ถูกต้อ ง
เอ้
เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ย
ย พี่ตองเกมแรกมีคนโง่แล้วคนหนึ่งมีคนโง่แล้วคนหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
โง่แบบศูนย์เลยโง่แบบศูนย์เลย
เกมแรก
ไม่กูยกไม่ทันเฉยความช้ากูช้า
เอ้ย ไม่มึงคิดช้ามึงคิด
โอ้
กูช้ากว่า
ช้า
แต่ตะกี้ตะกี้ตอนนี้นี่เขาคือคิดอยู่อันนี้สายตาว่างเปล่านะ
ยกยกไม่ยกไปแล้วแต่ไม่เหี้ยใครวะ
แล้วความกดดันผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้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  มึงคิดของมึงสิ
มึงต้องไปยุ่งกับเขา
เออ
คุณเอาของคุณดิเออ
พยายามกวาดตานึกไม่ออกเลยเหี้ย
สรุปครับพี่ดำสี่ดีซอหนึ่งพี่ต๊อบศูนย์
เย้
ไม่เป็นไรมันเราแซงทางโค้ง
มึงคิดป่ะมึงคิดว่ากูจะตอบอะไรป่ะ
อืม
ดิบาร่า
โลมา
ตอนแรกไอ้เหี้ยดิบาร่าไอ้สัตว์ไม่เคยอยู่ในกู
ดีกว่านะ
โอเคครับเกมที่สอง เด็กคนนี้โตมาเป็นนักเตะที่ชื่อืว่าอะไร
อ ม
โอ้ยอันนี้
โอเค
อันนี้เก่ง
ตอบมันได้นะ
เออนี่พี่ต๊
อันนี้เก่ง
ตอบมันได้
อันนี้สบายใช่ไหม
อบน่าจะได้พี่ต๊อบเขาพากบอลไง
ผมเก่ง
เออ
อืมเอ้ยแป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งนะภาคบ่อนนะมันไม่ได้ภาคตั้งแต่เด็ก
อ้าวก็คุณจะได้เห็นหน้าเขาบ่อยๆ
เออกูจะคุ้นเคยไง
จริงๆไม่น่าห่วงที่กูทักหรอกมันน่าห่วงที่บอกเอออันนี้เก่งอันนี้อันนี้รู้อันนี้เก่งกูเก่ง
อันนี้เก่งเออเออเก่งของมึงเนี่ยกู
เออ
โชว์เลยเดี๋ยวโชว์ให้ดู
จะดู
ภาพแรกครับ
เฮ้ย
พี่ดำครับคนแรก
เอ้า
โรบินฟานเพอร์ซี่
ตรงไหนคือโรบินฟานเพอร์ซี่
ฟัน
ฟันฟัน
ทีแรกจะตอบนักคอมแล้วเกรงใจ
ฟัน
เหยินขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เฉลยครับ ถูกต้อง
กูว่ากูกูว่ากูยกแล้วนะยกก่อนกูอีกเหรอ
ห้าแล้ว ช้าช้าช้า
แล้วมึงจะตอบอะไร
ก็จะตอบมันนั่นแหละ
ตอบไม่ถูก
นะ
ไม่รู้
แป๊บนึงนี่เก่งเก่ง
ไม่รู้
เก่ง
เกมนี้กูเก่ง
ไม่รู้
มันยังไม่รู้เลยว่าใครมึงเก่ง
เที่ยวในหัวกูไม่แล่นเลยวะ
ตอนนี้คือแบบหนีบวยอยู่ตอนนี้
ดีเว้ยดีเว้ย
ภาพที่สองครับ อ่า
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยพี่ทำขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อ เอ่อเซโกกูนาเกโร่ มั่วมั่วเลย
เฮ้ย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
<laughs> ขนาดมั่วยังถูกเลย
มาคุยโง่ได้ไงวะเนี่ย
หกหกหก
เออ
หกคะแนน
นี่ผมไม่คิดว่าเป็นไอ้กานาโชนะ
เออโอ้ย
เกโรเกโร
เอาเอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย
เออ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 
กวนตีนหรือเปล่า
อะไรคุณตีเรื่องอะไร
รู้อะไรเก่งเก่งอะไรนักหนา
คือจะต้องให้ชนะไปเลย
ไม่มีไม่มี
จะให้พวกกูดูโง่ไปเลย
นุยนุยนุย
ตอบได้ไงวะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันจะไปรู้ได้ไงมันไม่มีความเป็นกูเวโร่เลยเนี่ย
เอ เออ จริงๆเจรู้ได้ไงวะเอาจริงพูด
อันนี้กู
ก็
ตรงๆเลย
สงสัย
ตะกี้บอกแล้วออกตัวแล้วว่ามั่ว
โอ้ออกตัวก่อนด้วยออกตัวก่อน
ไปถูกไป
ไม่ออกตัวมั่วแล้วผมออกตัวผมเก่งๆผมยังไม่ได้ตอบเลย
ด้วย
ก็ก็คุณก็ไปคิดเอาสิ
มันดูผมแย่หนักเลยนะตอนนี้
ก็ให้คนดูไปคิดเอาว่าใครเป็นยังไง
โอเคภาพที่สาม เฮ้ย
เฮ้ยยังไงวะ
อ้าวพี่ดำครับ
เควินเดบรอยน์เนเกอร์เนกเทย
ฮิต
เฮ้ย
อุ้ย
เอาแล้วครับเหลือสองคนสองคน
ผิดแล้วเว้ยผิดแล้วเว้ย โอ้ย
อ่าอ่า
พุ่งอย่างเร็ว
มาเรียนอยเออร์เที่ยวมีชื่ออยู่ใช่ป่ะ
ไหน
ไอ้เหี้ย
ยังไง
อ่าถูกต้อง
ไอ้ไม่เห็นเลยมึงไปดูใกล้ๆดิไม่เห็นมึงอ่านดิมึงอ่านดิ
ไอ้เหี้ย
มึงอ่านดิ
อย่างเหี้ยเลย
มึงไม่น่าภูมิใจหรอกพี่จอ
มึงอ่านดิต๊อบ
มึงก็ มึงไม่ได้จำหน้าไม่ได้มึงอ่านภาษาอังกฤษออก
เออมึงอ่าน้ดิ
โอ ยเหี้ยเอ้ย
คนทำภาพก็ไม่รู้นะว่ามีชื่อ
ไอ้เหี้ยไอ้ภาพนี้ต้องโมฆะเพราะว่าจริงผมเห็นแต่
เออ อ๋อ
น่าเกลียดนะถ้าถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่กติกาอยู่ในบ้านคุณอะ
สอง ศูนย์ห้าสองศูนย์ครับ
โอเค
ภาพที่สี่ เอ้ยพี่ต๊อบก่อน
เฮ้ย
ห้า
ไอ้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 
ไม่รู้
สี
นี่
่
ไอ้
ไอ้
สาม
สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ลูกชันวิก
แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน
ลูกชันวิก
มันลุกจันบีตอนไหนวะ
ถูกต้อง
รู้เหมือนกันว่าเป็นแฮร์รี่เคน
หน้าแม่งตั้งแต่เด็กเป็นอย่างนี้นะ
เออเออเออ
เออว่ะ
โอ้แล้วท่าทางเตะบอลมันเหมือนเดิมเลยนะ
เหมือนเดิมเลย
ท่ามันทรงเหมือนเดิมเลยนะท่ายืนท่าอะไร
เก่งกันชิบหายเลย เหี้ย
ไม่มันมีสองอย่างพี่ทอ
เออ
ไม่เราเก่งก็
มันโง่
ห้าสามศูนย์นะครับ
ไม่แป๊บเดียวเคลียร์ก่อนไม่มีข้อละแปดคะแนนไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
มันมี
เออ
ไม่มี
ข้อสุดท้ายมันมี
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่นี่ไม่แน่นะ
ข้อสุดท้าย
เออ
ข้อสิบคะแนนข้อสุดท้ายเนี่ย
เกมนี้ไม่มีเกมหน้าไม่ไม่แน่
กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
พร้อมครับภาพสุดท้ายของเกมนี้
โอ้ย
เอาคนหน้านะ
อ้าวยกแล้วนะนับเลยนับนับ
ตอบตอบ ห้าสี่ สาม
เจ๊ดำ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 
สอง ตรงไหนเจ๊ดำ
เนี่ยไอ้คนหน้าเจ๊ดำเนี่ย ถูกมึงพูดมาเลยเฮีย
ถูกต้อง
แล้ว
ข้างหน้าเป็นกูไอ้สัตว์รูปเนี้ย
แล้วกูไปซีกับพี่บอสเอ้ย
ไอ้โก้
เฮ้ยไปซีกับพี่โก้ตอนไหนวะเนี่ย
อ้าวแล้วเจ๊ไม่ต่อ
ฮะก็จะตอบแล้วยกไปตอบเป็น
อ๋
ยกก่อนนะ
ตอบก่อนยกก่อนไง
อ
แล้วดูออกได้ไงว่าเป็นเจ๊ดำ
เออ
ตอนแรกกูจะตอบไอ้นี่แล้ว กูตอบใครว่าไอ้ไอ้เปียะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรพันสีไอ้เหี้ยไม่รู้สักอย่างชื่อมัน
เอาดีๆมึงหัวกันเลย
ห้าสี่ศูนย์
โอเคเทียบ
เกมสุดท้ายภาพนี้นักเตะชื่อว่าอะไรมันจะมีภาพทั้งหมดภาพเดียวแต่จะเปิดเป็นส่วน
โอ้ อ๋อโอเคเหมือน
อ๋อ
ๆถ้าภาพถ้าภาพแรกได้เลยห้าคะแนน
แฟนมันธุ์แท้ อ๋อ
สี่คะแนนสามคะแนนสองคะแนนหนึ่งคะแนน
ฮะ เย็นแม่ เหี้ย
ลดหลั่นลงไป
เอาไว้เหี้ย
แต่เกมนี้มึงไม่เคยได้แล้วตอนเมื่อก่อนตอนแรกกูชนะนะ
เออกูกูไม่รู้แหละไอ้เหี้ยก็ต้องได้บ้างอะ
เกมพลิกเกมพลิกได้เกมพลิกได้ห้าสี่ศูนย์นะครับ
โอ้
แล้วก็คะแนนคือภาพแรกห้า
ไอ้เหี้ยอันเดียวได้ห้า
ว่าแล้ว
อันเหี้ยแม่กูเสี่ยงห้าอย่างเดียวเลยสัตว์
ห้าสี่ พร้อมนะครับภาพแรก
โอ้โหเหี้ยอะไรอ่ะ
เชียตอบตอบ
ใครอ่ะ
อ่ะ
อุ้ย ป๊อกบา ป๊อกบา
ผิด
โอเค
ไปแล้วหนึ่ง
แล้วกูหมดสิทธิ์แล้วเนี่ย
อันนี้ยังเป็นภาพแรกอยู่
เปิดต่อ
อันนี้ก็คืออันนี้ถ้า
หมดสิทธิ์คุณหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ละ
ถ้าตอบถ้าตอบก็
หมดสิทธิ์รอบนี้เหรอ
หมดสิทธิ์ละ
คือห้า
เออ
หมดสิทธิ์ละต่อไปข้ามเหลือสี่คะแนน
อ๋อภาพสองโอเคโอเค
แต่คุณหมดสิทธิ์แล้วนะ
หมดสิทธิ์เหลือ
เอาเราไม่
อ่า
สี่คะแนนใช่
ได้แล้วเหรอ เจ็ดแม่ง
พร้อมครับ
อุ้ย
ลูกากู
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
เฮ้ย
ง
แล้วดูนะแม่งตอบข้อเดียวแม่งได้สี่คะแนน
ไอ้ มันเท่ากูเลยอ่ะ
กูคิดไว้แล้วกติกาไม่อยู่กับร่องกับรอย กูคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
โดนจะได้แบบกูรอดแล้วเลย
โอ
โอ้เค
ตายตาย
ภาพต่อไปตอนนี้คะแนนห้าสี่สี่นะครับ
แม่เอ้ย
เกมมีสิทธิ์พลิก
เย็นแม่ไอ้เหี้ยขึ้นทางด่วนไอ้สัตว์อีซี่พาร์ท
ภาพต่อไป
โอ้โหห่วย
เฮ้ยนม
นม
นมมีกล้ามเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดอะไรนมมีกล้ามเนื้อ
เนี่ย
นักบอลที่ไหนนมแล้วไขมันนะ
ไอเนี่ยมีกล้ามเนื้อเนี่ยเส้นเนี่ย
อ่า
โหยากนะเนี่ยเพราะจริงๆมันก็กล้ามเนื้ออย่างงี้เกือบทุกคนนะ
ไม่ใช่ตัวกูนะไอ้เฮียหนุ่ยไม่เอานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณจำหัวนมตัวเองไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเออถ้าแต่หัวนมเล็กๆอย่างนี้ใช่
มันก็ประมาณนี้เหมือนกันนะ
เออ
หัวนมเล็กๆอย่างนี้ใช่
เฮ้ยไมค์คุณดับปะเนี่ยทำไมมันไฟมันไม่ติด
ฮัลโหลสี่ห้า
อ่า
อ่า
แต่ว่า
อุ้ยใครอ่ะ
ยอมไหมครับถ้ายอมก็เปลี่ยนเป็นภาพต่อไป
ถ้ายอมก็จะเหลือสี่คะแนน
ยอมก่อนยอมก่อน
ได้ก็เหลือสี่คะแนน
โอเคอ่ะข้ามไปข้ามไป
ยอมก่อน
อ่ะยอมนะ
ไม่น่ามีใครตอบได้
ต่อไปครับ
ฮะ
เฮ้ย
เสื้อสวย
ใบนิดนึงอ่ะจะได้สนุก
เออ
อืม
เพิ่งภาพนี้เหตุการณ์เพิ่งผ่านไปเมื่อวันสองวันพี่ต๊อบก่อน
คายวอลเกอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
ผิด
อ๋อ
ต่อไปครับเหลือสามคะแนนพี่ต๊อบหมดสิทธิ์ตอบนะครับ
อืม
มีเครา
ใครวะ
อ่ะ
พี่ดำครับ
ตอบเลย แจ็คกรีลิช
เฮ้ย
แจ็คกิลิปไม่มีเขา
นี่ไว้หนวดไว้เขาอยู่
แจ็คกิลิสกล้ามเนื้อไม่ดีขนาดนี้
เออ
ผิด
อดตัวลบลบห้า
เดี๋ยว
ลบห้าลบห้าลบห้า
แค่แค่ไม่บวกก็แย่แล้วมันลบของกูอีก
เปิดไปครับเปิดไป
ต่อไปเหลือสองคะแนนรีซอมีสิทธิ์ตอบ
เปิดไปภาพนี้
อืม
เฮ้ย
ถ้วยพรีเมียร์นี่มา
ไม่มีผล
ถ้วยพรีเมียร์
เพราะเพราะมันน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นซิตี้
ถ้วยพรีเมียร์หรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ย
เชี่ยใครถอดเสื้อ
เออ
มันถอดกันทุกคนเลย
เกือบทุกคนเลยแล้วนั่นคุณต้องดูเขาแล้วทรงเนี้ยเขากับกล้ามเนื้อ
ได้ไหมครับ
เชี่ย
สองคะแนน ถ้าไม่ได้ก็ยอมข้ามไปภาคสุดท้ายเหลือหนึ่งคะแนน
สรุปไม่มีไม่ได้คะแนนเลยสัส
เชี่ยใครวะ
ต่อเปล่า
กุนโดกัน
เฮ้ย
ผิด
ไม่ใช่โอ้โห
โอ
โอเค
เหี้ย้
reset reset ภาพสุดท้ายแล้วนะ
เออ
ภาพเฮ้ยพี่ต๊อบก่อน
เฮ้ย
อ่า ลาป๊อก
ห้า สี่
เฮ้ย
สาม
ไอ้เหี้ยมึง
ตอบไปแล้วครับตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
หนึ่ง
ไอ้สัตว์บุญผิดเดียไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผิด
เฮ้ย
เว้
สองคนพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ย
อ้ากูก่อน ลูเบนดิอาส
ไอ้สัตว์จะตอบเดียไปพูดลาป๊อกทำเหี้ยอะไรวะ
ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โห รูเบดิอาส
โอ้นี่เพิ่งเมื่อวานเลยนี่
โอ้ เมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานเลยฉลองพาเลทอ่ะ
เลย โอ้นาฬิกาสวยจัง
ไอ้สัตว์จะตอบรูเบนดิอาสพูดลาป๊อก
อือหือ
ลาปอตเอ้ยอะไรอะ
เฉยเลยเหี้ย
ห้าห้าสี่
เอาเว้ย
คุยเอ้ยกูปัญญาอ่อนชิบหาย
เหลืออีกสามภาพ ภาพต่อไปครับ
ได้คะแนนเดียวเองเหรอ
นี่ยังไม่ได้คะแนนเลยเนี่ย
ได้คะแนนเดียวเอง
ฮะ กูนี่เข้าทั้ง
ปากปากปาก
โอ้โหยากสัตว์
โหยากเลยเนี่ย
ชัดเจนนะเนี่ย
จริงเหรอวะ
ชัดยังไงอะมึงเห็นภาพเต็มอะ
ชัดอะใช่ปากชัดใช่กูรู้
ใช่ใช่ เออไม่น่าเป็นหูแน่ๆเท่าที่ดูเนี่ยยังไงแม่งต้องปากชัวร์
ฟันสวยด้วยเรียงดีไม่ได้จัดร้านนี้อ่ะไอเดนเต้อะไรป่ะหมอเต้อ่ะ
เออ ไม่แน่ใจนะหมอเต้แก
ร้านเดียวกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปรโมทเลยมั่วซั่วได้ไง
งานยุ่งกันไหม
อ้าวก็เขาให้กูทำอ่ะ
จริงๆกูมีในใจแต่กูยังไม่กล้าตอบ
<laughs>
ต่อไปก่อน
ว่าตอบไปก่อนคุยเลย
อ้าว ห้าคะแนนไอ้เหี้ยมึงแซงไงนะ
เฮ้ย
เออ
ยอมไหมทุกคน
ไอ้เหี้ยสี่คะแนนกูก็แซง
ทุกคนยอมใช่ไหม
อ่ะยอม
ยอมข้าม
ยอมดีกว่า
ข้ามข้ามข้าม
ต่อไปเหลือสี่คะแนนครับ พี่ต๊อบครับ
จูดเบลลิงแฮม
เออว่ะมีสิทธิ์ว่ะ
ใช่เว้ย
เป็นคำตอบที่ ถู
ได้
ก
กูคิดว่าจูดอยู่แล้ว
พี่ดา แม่งแสกแล้ว
กูเล่นมาทำไมวะเมื่อกี้อ่ะกูมาลองเล่นเกมนี้ดีกว่า
แปดห้าห้า
ขึ้นแค่แปดเลย
ไอ้เหี้ยคือดีสิพาร์ท
ว้า
เหลืออีกสองภาพแย่งให้ได้แย่งให้ได้
โอเค
ภาพต่อไปครับ
ฮะ
ปาก
มันเป็นเหี้ยอะไรกับปากไว้เนี่ย
ไอ้เหี้ยใครสั่งวะเนี่ยเหมือนกับตะโกนสั่งอ่ะ เชี่ย
อืม
ใครไว้สัตว์
คุ้นมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุ้นจริงคุ้นจริง
ดึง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 
เดี๋ยวนะ เฮ้ยตอบเลยว่ะ
อ่ะตอบเสี่ยงนะ
เฮ้ยตอบเว้ยเออ
หมดสิทธิ์ตอบเลยนะ ตอบครับ
เควินเดอบรอย
โอ้โห โอ้
ไม่น่าใช่
ผิด
โอ้
อ่า
โอ
ต่อไปค้รับเหลือสี่คะแนน
มา มามา
ทรงผม พี่ดำครับ
นะได้แล้ว โอเคคิดว่าใช่ เฟลิเป้คูตินโญ่
อ่า
ไม่ใช่
เป็นคำตอบที่
ผิด
ผิด
อือ
ต่อไปเหลือสามครับรีซอร์
ไอซอไอเมริกาป๊อก
เฮ้ยอาดิดาสป่ะ โอ้ยรู้แล้ว
เสื้อ เสื้อสีแดงอาดิ
กูรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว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 
ดาส
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
เสื้อสีแดงอาดิ
รู้แล้ว
รู้แล้ว
ดาส
รู้
ใครวะ
แล้ว
ไปครับ
ใครใครวะ
ห้า สี
โอ้ย่
สาม สอง
ไอ้เหี้ยเบนไว้ ไม่รู้อ่ะ
ผิด
เหี้ยใครอ่ะ
ต่อไปเหลือสองคะแนนครับต่อไปทุกคนเตรียมนะเตรียมนะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้ย
พี่ดำครับ
โอ้ย
โจชัวคิมมิช
โอ้โห ผมคิดเป็นอาร์เซนอล
เหลือสองคะแนนถูก
ใช่เหรอ
เย
ต้อง
เมื่อกี้คิดว่าจะเป็นเมื่อกี้จะพูดคำนี้แต่คิดว่าเป็นอาร์เซนอลอะตอนหลังอะโอ้โห
้ โจชัวคิมมิช จริงๆอ่ะคุณน่ะตอนเห็นปากแล้วแต่แม่งพอไปเห็นผมแล้วเสือกไปคิดบูรินโญ่ได้ไงวะ
แปดเจ็ดห้า
ไอ้ยังนำอยู่เฉยเลยเว้ยกู
ไม่นำได้ไงเฮียมึงแซงแล้วเมื่อกี้
แต่ความถ่อมตัวอะไรที่หายไปไหน้หมดแล้วไม่รู้นะ
เอ ยเออไม่ถ่อมยังไม่เก่งหรอกเมื่อกี้
ภาพต่อไปครับ
โอ้ไอสัตว์
ภาพสุดท้ายแล้วนะอันนี้ภาพสุดท้ายแล้วนะตัดสินแล้วนะใครจะโดนลงโทษ
หู
และกูก็ไม่กล้าเสี่ยงเลยเหี้ย
หู
นักบอลป่ะคนนี้เป็นนักบอลไหม
นักบอลสิ
นักบอลทั้งหมด
กูตอบเลยอ่ะเหี้ยแม่
แปดเจ็ด
เฮ้ย
กูวัดเลย
ห้า
สลาตันอิบราฮิโมวิช
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
วันที่วันที่เลิกเขาใส่ชุดนี้
เอ้ย
เฮ้ย
เอาเว้ย
เอา
ไม่ใช่แต่มันมันใส่เสื้อมิลาน
นั่ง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 
ไม่ใช่มันใส่เสื้อสีดำ
ไม่ใช่ใส่เสื้อไปเวทเออใส่ใส่เสื้อ
เออ
ใส่เสื้อไปเวทอะไร
เสื้อเชิ้ต
เป็นตอบ
ใส่เสื้อไปเวทอ่ะเสื้อไปเวทอ่ะเสื้อแบบ
เรื่องโคตร
อ้า
อ้าวไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อย
โอเค
เรียบร้อยแล้ว
จับมือไว้
เรียบร้อยแล้ว
ทำไมด้วยกัน
เรียบร้อยแล้ว
เหลือสี่ครับเหลือสี่
ฮะ
เฮ้ย
มันใจจะยกของคนนี้
กูกูไม่รีบเลยกูเน้นเลยอ่ะ
โอ้ยทรงผม
ยากว่ะ ผมยังไม่ได้
อืมนั่นน่ะสิ
ซาเนติซาเนติ
กูคิดนะแต่ว่า
ไม่น่าใช่
ยอมนะครับ
ยอมข้ามข้าม
ครับ
เปิดไปเหลือสามนะครับ
แม่งไงก็โดนอยู่ดีกู
พี่ดำครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
โอเคคิดว่าใช่แล้วล่ะ
ตอบครับผม
อ่าคริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ย
ไม่
ฮะ
ผมไม่ใช่เจ๊
ผิด
เออ
ต่อไปครับเหลือสองคะแนน
ไม่ใช่
ตอบเป็นแชมป์ไหม
อ่าคิมมินแจ
เราสองคนอะไปเก่งสองเกมแรกทำไม
ไปเก่งจองเกมแรกทำไมวะเนี่ย ไม่รอเล่นเกมสุดท้ายวะ
เอาจริงนะกูขับรถมาจอดเนี่ยกูมาตรงเกมนี้เลยได้เลยนะ
เออได้เข้ามาตอนนี้เลย
เนี่ยทีเนี้ยมึงสงสัยเนี่ยกูสองคนน่าจะสงสัยมึงกับมันแล้วเออมึงรู้กันแน่เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยมาเก็บเกมสุดท้ายเฉยเลยกู
มึงรู้ว่าคะแนนมึงรู้ว่าเกมสุดท้ายมึงรู้ว่าเกมสุดท้ายมันคะแนนเยอะไหม
เว้ ย เฮ้ย
มึงเนี่ยไม่ได้ถึงว่าไม่ไม่ตอบพี่เลย
ย่าคิมมินแจ
ถูกต้อง คนที่ได้ที่สุดท้ายคือลีตอง
เฮ้
อ๋อแต่ของคุณยังดีคุณมีที่ครอบฟันไงไม่ค่อยรู้สึก
เออ
ไม่รู้สิเฮียกูตอบไปแล้ว ไม่แต่ไม่เป็นไรเราเราถือว่าเราฉลาดเราเล่นเกมฉลาดชนะฉลาด
โอเคโอเคเพราะว่าไอ้เกมนี้มันเกมฟุก
อย่างนี้มันเออมันเปิดภาพก็
ไม่ใช่นะไม่เอา
เดา
เห็นอยู่แล้ว
นะ
แล้วคะแนนมันห้าคะแนนสี่ไล่ลงมาเงี้ย
ไม่ใช่เราเราทำเป็นเด็กเลยเรา
เราอ่ะมันใช่ป่ะ
เราเออเราฉลาดอ่ะเออ
ข้อละแต้มแล้วมันยากของเราอ่ะ
มันได้มันได้คิดไง
เออ ไม่ใช่หรอกแล้วเราพอเราแพ้แล้วเรามาว่ากันเนี่ยไม่ได้ดิ
อืม อืมมามาเดี๋ยวไม่แกล้งไม่แกล้ง
เออเอาเพราะว่าถือว่าช่วยกันอยู่
ช่วยกันช่วยกันเรารู้ไงเขาไปออกรายการให้โอ้โหค่าตัวค่าตัวเขาไม่คิด
นะ ก็อ่ะก็ช่วยกันอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ใช่ป่ะล่ะ ก็ไม่ได้ไม่มีปัญหาหรอกพวกพวกกันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ
พี่น้องอ่ะมันจะ มันจะอะไรล่ะเออ คนที่เป็นพวกกันอ่ะมันก็ช่วยเหลือกันเวลา
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่าใครมีอะไรที่แบบอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
อืม
สามแชมป์ของแมนซิตี้เนี่ยมันเหมาะสมไหม
ไม่เมื่อไหร่ ไม่ไม่ใช่อันนี้อันนี้
เยอะมันเหมาะสมไหมกูถามจริง
อืม
เออ
เออก็โทษที่วาซาบิอย่าโทษกูเลย
วาซาบิมันเก่าแล้วเอาอันใหม่ดีกว่าอันนี้ไม่อันนี้ไม่ค่อย
เออโอเคโอเคโอเค
อ่าโอเค
เผ็ดหรอก
โอเค
ก็มันคงเขียวเขียวขึงขึง
ไม่ผมกินผมถนัดผมกิน
อ๋อ
เคยลองมาแล้วนี่ถามคนนี้ดู
มีแต่งด้วยเหรอ
ผมกินวาซาบิมาเยอะแล้ว
แต่งใหม่
อ๋อ
เหรอ
อืม
เพราะอันนี้เขาสายญี่ปุ่นอยู่แล้วเขาสายแบบ
ใช่ผมกินประจำวาซาบิ
เหรอ
สายแบบ
อืม
เวลาคุณเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถือดีๆเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไอ้ตัวนี้นี่ที่นี่
ซูชิ รู้มาก
แม่แถวนี้มันเถื่อนจริงๆ
รู้มาก
เออแบบว่า กินไงเอาเข้าไปปากเหรอ
วันนี้นะรีซอร์คือผู้แพ้เพราะฉะนั้นโดนลงโทษด้วยแปรงสีฟันก่อนเสร็จ
เอาเข้าปากไปเหรอหรือว่าต้องแปรงฟัน
ก็แปรงปกติอะ
แปรงฟัน
แหมทำเป็นไม่รู้
มันไม่มันไม่ปกติ ไม่ผมกิน
เหี้ยตอนนั้นให้กูแปรง
ผมกินเข้าไปเลยได้ไหม
ก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะคุณแต่คุณต้องแปลงก่อน
กินไม่ได้ กินไม่ได้เออคุณต้องแปรงไง
สักสักปึ๊บปึ๊บ
ไม่ต้องแปรงสิกินเข้าไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อันนี้อัน
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมันติดตามซอกมาแล้วเอาไม่ออก
นี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ไม่ใช่ช่องกูอันนี้
เออ อ้าวลองดู
คือเฮ้ยแม่ง
แต่ว่าพอพอมันเป็นแบบหลอดอ่ะมันก็
เจ๋งจริงว่ะ
มันมันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นมันมันไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบ
เฮ้ยแต่ก็โอเคอยู่
ถ้าวาซาบิสดที่แบบเวลาเราไป
คุณกูบ่นให้มันละเอียดเลย
อืม
เราเราเราไปญี่ปุ่นอ่ะอันนั้นมันมันจะฉุนแต่เนี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรหรอกเพราะว่าเขาก็ทำมาให้กินง่ายๆ
อืม อ่าใช่ อ่าใช่ใช่ อ่ะไม่มีอะไรเอาพี่ต๊อปลองดิ
ไม่มันไม่ติดวาซาบิตอนนี้มันติดของมันมาด้วย
ไอ้ไงมายัง
อ่ะก็วันนี้นะหมดเวลาแล้วนะฮะผมคือแชมป์ของการทายเกมแบบนี้
โอ้ยเหี้ยมึงเป็นแชมป์ได้ไงวะ
และนี่คือผู้ฉลาดที่สุดนะฮะนี่คือนี่คืออันดับสอง
ฉลาด มึงไม่ฉลาดสัตว์
และนี่คือผู้แพ้วันนี้นะ
มึงมึงไม่ฉลาด
ไอ้เหี้ยไม่ฉลาด
โอ้ยนี่ก็ขยันเตะจริง มึงรู้กันกลับมาเนี่ยไอ้พี่เดชเนี่ยไม่ใช่กูแล้วทีเนี้ย
ฝาก ฝากไว้ด้วย
ถามกลับมาดิ
เออแปลกๆมีกลิ่นนะกูบอกเลยมีกลิ่นนะกูบอกนะ
เดี๋ยวไปล้างก่อน
เออไม่ใช่
แสดงว่าเหมือนมันพูดแต่แรกไงว่าเฮ้ยไม่แน่นะคะแนนมันไม่แน่นะอ่ะ
เออใช่ป่ะ เออนี่ไง
ไอ้เหี้ยมัน
เอาให้ตอนแรกเอาให้แบบ แบบเอ้ยดูหักมุมดูหลอกเว้ยว่าเอ้ยแม่งสงสัยสงสัยสุดท้าย
อ๋อ สุดท้ายมันเป็นผู้ชนะ
ปุ๊บ แล้วแล้วแล้วยังมีบิดนึงลาป๊อกเอ้ยดูโง่เว้ย
อ๋อแต่ว่าไอ้ตอนที่เขาแสดงออกนั้นดูโง่จริงนะ
ดูโง่จริงนะเออแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณนี่เป็นนักแสดงตุ๊กตายางทองนะคุณเนี่ย
ตัวใหญ่อย่างตรง
เอาไปล้างกันใส่ใหม่ <laughs> วันนี้ขอบคุณเจ๊ดำมาก
เออยินดีจ้ะพี่ท็อป
ครับผมครับผมครับ
นะฮะ
พี่จอยยินดีจ้ะ
ฝากด้วยนะฮะเสื้อเจ๊ดำ X กับคิวบอย
X Q Boy
ครับผม
นะฮะเสื้อสวยยังไงก็ขายได้นะ
เช่น
ไปสั่งได้ที่คิวบอย
ยังรับประกันเหมือนเดิม
i n dot t h
ครับ
ครับผม
ก็รีบสั่งกันหน่อยนะฮะเพราะว่าสั่งแล้วถึงผลิตนะครับถ้า
อืม
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
สั่งน้อยก็ไม่ได้ผลิตนะฮะ
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวมันไม่ได้ยอดมิ บอกละเอียดไปแล้ว
บอกเลยเออรู้เยอะไป
หมดเวลาแล้วเจอใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์กด
ครับ
subscribe แล้วฝากช่องเจ๊ดำไว้ด้วย
เชียบเลย
สวัสดีครับ
ครับไปแล้วสวัสดีครับ
ขอบคุณจ้าดีจ้า ไปเว้ย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ธนโชติดีไซน์ ลงตัวทุกการตกแต่ง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน เพื่อบ้านที่สวยงามของพวกคุณ ต้องทีมงานธนโชติบิวอินดีไซน์เลยครับ รับประกันงาน หนึ่ง ปีเต็ม